บูชูสวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้มาเจอกันในคลิปสั้นนะคะ จะพาทุกคนมาดูผลไม้ประจำฤดูกาลนั่นก็คือแกรนเบอรี่กับราสเบอร์รี่นะคะราสเบอร์รี่แกรนเบอรี่บักราสเบอร์รี่ บักแกนเบอรี่นะคะมันออกพร้อมกันมันสุกพร้อมกันเยอะมากมันดกแห้งจ้ะมันสุกพร้อมกันก็เลยอยากให้มาเบิงมาเบิงนำกันจ้ะ นะคะเห็นเยอะๆอย่างนี้นะคะเขาก็เอาไปทำแยมไว้เก็บกินในตอนฤดูหนาวหน้าหนาวกันนะคะเดี๋ยวไปเก็บพร้อมกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ราสเบอร์รี่เป็นพืชที่มีอายุยืนนานหลายปีนะคะ ลักษณะของผลรูปกรวยมีสีแดง และผลมีขนาดเล็ก มีขนนุ่มอยู่ที่เปลือกเล็กน้อยนะคะ หรือไม่มีเลย สามารถขยายพันธุ์ไปได้เรื่อยๆ อย่างไม่มีจำกัดเลยทีเดียวค่ะ เพราะมันสามารถงอกขึ้นมาใหม่จากลำต้นเดิมได้นะคะสามารถเจริญเติบโตได้ง่ายในทุกสภาพอากาศค่ะ นิยมปลูกกันในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศหนาวมากกว่านะคะ ในส่วนของรสชาตินะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ จะออกไปทางหวานมากกว่าค่ะ และนี่ก็คือแกรนเบอรี่นะคะ เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เช่นกันค่ะ มีลักษณะเป็นไม้เลื้อยเช่นเดียวกับราสเบอร์รี่นะคะ ลักษณะผลสุกจะมีสีแดงลูกกลมๆค่ะ ในส่วนของรสชาติก็เปรี้ยวอมหวานเช่นกันนะคะ เห็นลูกเล็กๆแบบนี้สรรพคุณนั้นเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะคะ ส่วนในคลิปนี้เรามาพูดถึงสรรพคุณของราสเบอร์รี่กันก่อนค่ะ จากสรรพคุณของราสเบอร์รี่เนี่ยนะคะ ตัวราสเบอร์รี่เนี่ย เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เลยต้องต่อเป็นคลิปปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยสรรพคุณของราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่นี้นะคะ เนี่ยค่ะทำสามารถทำได้หลายเมนูมากเลยค่ะ อย่างอันนี้นะคะ เป็นน้ำทำเป็นน้ำปั่นหรือน้ำคั้นแยกกากก็ได้นะคะ อันนี้สดๆไม่มีส่วนผสมของ ชนิดอื่นเลยนะคะ สีเขาจะแดงธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ สีแดงดีมาก นั่นนะคะ แล้วมันจะช้ำง่ายมากค่ะ เนี่ยนะคะ กินสดก็ได้นะคะ มันจะหวานอมเปรี้ยวนะคะ จะหวานอมเปรี้ยว ถ้ามันสุกมากสีมันจะแดง แดงมาก แดงจนอมม่วงไปเลยนะคะ แต่ถ้ามันแดงเฉยๆ มันยังไม่สุกมาก มันก็จะออกเปรี้ยว แต่ถ้าสีมัน เริ่มเข้มขึ้น นั่นคือมันสุกมากแล้วนะคะ มันงอมแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสรรพคุณของเจ้า เจ้าราสเบอร์รี่ต่อเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เขาบอกมานะคะว่าข้อมูลที่ได้มานี่คือจากจากพี่ Google นะคะ มีมีสรรพคุณที่ว่านี่คือ มีไขมันและแคลอรี่ต่ำนะคะ อุดมไปด้วยเส้นใยอาหารที่ช่วยในการขับถ่ายนะคะ ช่วยในการดีท็อกตอนเช้านั่นเองนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกายและช่วยป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้ด้วยนะคะ มีสารต่อต้านมะเร็ง ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งและยังช่วย ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งไม่ให้ลุกลามได้ด้วยนะคะ ป้องกันอัลไซเมอร์หรือความจำเสื่อม นะคะ อันนี้คือต้องกินเป็นประจำนะคะ ไม่ใช่กินแค่นิดๆหน่อยๆ อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามิน เอ วิตามิน อี ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและชะลอความเกิดริ้วรอย บำรุงผิวพรรณ สมานแผลต่างๆให้หายเร็วขึ้นนะคะ กินแล้วผิวพรรณก็จะสวยนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังช่วยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ ช่วยควบคุมความดันโลหิต และช่วยผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงให้ด้วยนะคะ ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต โปรตีนและไขมัน สำหรับสาย healthy นี่คือดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามีน้ำตาลต่ำมากนะคะ สารสีแดงเนี่ยค่ะ สีแดงเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตนะคะ มีสารอาหารที่เอื้อต่อการมีบุตรทั้งเพศชายและเพศหญิงนะคะ ช่วยรักษาสมดุลของฮอร์โมนเพศได้เป็นอย่างดี เหมาะ เหมาะสำหรับหญิงตั้งครรภ์เป็นพิเศษนะคะ จะช่วยลดโอกาสการแท้งบุตร เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับตัวอ่อนระหว่างตั้งครรภ์ให้ด้วยได้ด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ใช้ทำเป็นอาหารหวานคาวได้หลากหลายเมนูมากค่ะ และก็ที่กำลัง ฮิตฮิตกันที่ฝรั่งเศสที่คนไทยรู้จักกันดีก็คือมาการองนะคะ ทำทำเป็นมาการองอร่อยมาก หอมหวานมากค่ะ ทำเป็นราสเบอร์รี่ชีสเค้ก ทำเป็น ทาร์ตราสเบอร์รี่นะคะ ทำเป็นแยมก็ได้ค่ะ หรือจะเอามาปั่นกินเลยก็ได้แบบนี้นะคะ หรือจะเอาเอาไปทำเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ที่เอาไปแต่งกลิ่นได้หลากหลายเมนูมากนะคะ โอเคค่ะ นี่คือแค่สรรพคุณคร่าวๆนะคะ ที่เอามาเล่าให้ฟังนะคะ ที่เอามาแชร์ให้ฟังนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ